หากความหวังของผู้คนทั่วโลกคือการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ดังนั้นการพัฒนาองค์ความรู้และการรักษาทางการแพทย์ จึงเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ความหวังของผู้คนทั่วโลกเป็นจริง การวิจัยทางคลินิก คือการวิจัยเกี่ยวกับข้อมูลสุขภาพในคน เพื่อรวบรวมข้อมูลความปลอดภัยและผลสำเร็จของการใช้ยาวิจัย หรือวัคซีนที่คิดค้นพัฒนาขึ้นมาใหม่ในการรักษาหรือป้องกันโรค โดยการวิจัยจะได้รับการออกแบบอย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ ผู้ที่เข้ามาเป็นอาสาสมัครจะผ่านกระบวนการการคัดเลือกอย่างมีความยุติธรรม อาสาสมัครจะได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วน และมีอิสระในการตัดสินใจก่อนเข้าร่วมการวิจัย ปัจจุบัน Acro KKU คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สามารถให้บริการวิจัยคลินิกทุกประเภท ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้วิจัยเฉพาะทางทุกสาขา ทีมพยาบาลวิจัยที่มีประสบการณ์ เภสัชกรที่บริหารยาวิจัยโดยเฉพาะ พร้อมด้วยนักเทคนิคการแพทย์วิจัยประจำ และทีมสนับสนุนฝ่ายธุรกิจอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งผ่านการอบรมการปฏิบัติการวิจัยทางคลินิกที่ดี โดยจะปฏิบัติกับอาสาสมัครอย่างมีจริยธรรม และให้ความสำคัญกับสิทธิความปลอดภัยของอาสาสมัครมากกว่าประโยชน์ส่วนตน อาสาสมัครโครงการวิจัยทุกคนจะได้รับการติดตามอาการและผลข้างเคียง ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในโครงการวิจัย อาสาสมัครสามารถปรึกษาปัญหาสุขภาพกับทีมแพทย์ผู้วิจัยได้ตลอด 24 ชั่วโมง
หากไม่มีการวิจัยในคนก็จะไม่มียาหรือวัคซีนเพื่อรักษาและป้องกันโรคใหม่ๆที่เกิดขึ้น โครงการวิจัยและยาวิจัยจะต้องได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการจริยธรรมงานวิจัยก่อนที่จะดำเนินโครงการนะครับ ยาที่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศก็จะต้องส่งข้อมูลส่งเอกสารให้กับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือเรียกสั้นๆว่าอย.อนุมัติก่อนถึงจะนำเข้ามาได้นะครับ โครงการวิจัยในปัจจุบันที่ Acro ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโครงการวิจัยที่ดำเนินการอยู่ในทั่วโลก เพราะฉะนั้นมาตรฐานก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด ระบบการบริหารจัดการในห้องยาก็มีความแม่นยำซื่อตรงนะครับ ตรวจสอบได้นะครับ ทั้งการจัดเก็บ การเตรียมยา การจ่ายยานะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ก็ดูแลให้มีมาตรฐานอยู่เสมอครับ
นอกจากนี้เรายังมีบริการให้คำปรึกษาแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การออกแบบโครงการวิจัย และบริหารจัดการโครงการวิจัยทางคลินิกอย่างครบวงจร ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และจากทั้งในและต่างประเทศ ให้แก่บริษัทที่สนใจทดสอบผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นยา อาหารเสริม เครื่องมือแพทย์ เวชสำอาง หรือทดสอบชีวสมมูล บริษัทสามารถเลือกใช้บริการต่างๆ ได้ตามที่ต้องการ
Acro KKU พร้อมที่จะเป็นพันธมิตรนะคะในการพัฒนาองค์ความรู้และการรักษาทางการแพทย์ เพื่อส่งต่อนวัตกรรมที่มีคุณค่าต่อมวลมนุษยชาติและลูกหลานในอนาคตค่ะ
Acro คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
10 years anniversary.